สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับผม แนวทางนะครับผม แนวทาง มัดรวมฮานอยของวันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการนะครับผม ให้แนวทางต่อของวันที่สองนะครับผม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปดูผลสรุปกันนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณ สูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ <coughs> มาดูครับผม เมื่อวานเลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม สามตัวนะครับ มีแปด มีเก้า มีศูนย์ นะครับ มาเช็คแปดครับ แปด มีหนึ่งครั้ง สองครั้งนะครับ แปด มาสองครั้ง เก้า ครับผม เก้า มาหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งนะครับ ศูนย์ครับ ศูนย์มาหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งนะครับ ทั้งสามตัวนี่ครับผมที่ใช้ตัวรูดนะครับ มาทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งนะครับผม ก็ดีใจด้วยครับ สถิติก็คงเดินดีนะครับ เดินดี นะครับ <coughs> นะครับ <coughs> ทีนี้ในส่วนของคู่เจาะ สิบห้า คู่นี้นะครับ สิบห้า คู่นี้ นะครับ นะครับ สถิติจะเป็นยังไงเรามาดูครับ นะครับ เก้าแปด ครับผมนะครับ ไปเข้าเฉพาะกิจตรงนี้ครับ นะครับ เก้าแปด เก้าแปด ตรงไหนเอ่ยนี่ครับ เจ็ดหก ก็ไปเข้าเฉพาะกิจนะครับผม ตรงนี้ครับ เข้ารูดเก้าครับ เข้ารูดแปดครับ นะครับ นะครับ เปิดหัวมาก็นะครับผมเข้าดีมากนะครับ นะครับ ขอให้เดินดีแบบนี้ทุกวันนะครับผม ในทุกๆวันนะครับ กาชาดครับผม กาชาดเข้ารูดแปดครับ นะครับ รูดแปด นะครับ <coughs> พิเศษครับผม เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดนะครับ นะครับผม <coughs> ปกติครับ ปกติเข้าไปที่รูดเก้าครับ เข้าไปที่รูดเก้าครับ เข้าไปที่รูดศูนย์ครับนะครับ วี พี ครับผม วี พี เข้าไปที่รูดเก้าครับ เข้าไปที่รูดศูนย์ครับ สามัคคีครับผม เข้าไปที่รูดเก้าครับ เข้าไปที่รูดศูนย์ครับ เข้าไปที่สี่หกครับ พัฒนาครับผม เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดครับ เข้าไปที่เจ็ดเก้า คู่เน้นครับ เข้ารูดเก้าครับผม นะครับผม สถิติเดินดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมนะครับ ขอให้โดนขอให้เข้าแบบนี้ทุกๆวันนะครับผม เอฟ ซี เรามาดูต่อครับวันที่สองนะครับผม แนวทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูครับ สองมิยอนะครับผม สอง สาม สี่นะครับ ตัวรูดนะครับ <coughs> คู่เจาะนั้นมีตัวใดบ้างนะครับ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ หกเจ็ดครับ <coughs> หกแปด หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ครับ นะครับผมก็จะทำเช็คสถิติไว้ตามที่เห็นนะครับ นะครับ ทำเพื่อเช็คสถิตินะครับผมนะครับผม ยังไงก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับ ดูประกอบทั้ง คลิปนะครับคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดนะครับผมเพื่อเพิ่มความมั่นใจเข้าใจนะครับ กดติดตามไว้ครับผมนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับผม คลิป นะครับผมคลิปต่างๆนะครับ <coughs> ปากกาก็หมดหมดสีแล้วนะครับ เลขราชเน้นให้สี่คู่นะครับวันนี้นะครับเน้นไปที่สามนะครับเน้นไปที่สามแค่สี่คู่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดครับ นะครับ เอาละครับผม ท้ายนี้ก็นะครับผม นะครับผมขออวยพรให้ทุกท่านนะครับพบเจอแต่ความ ที่ดีสิ่งที่ดีครับนะครับ มีโชคมีลาภ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านครับผม รวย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 ครับผมสวัสดีครับ